คลิกนิวทีวีเทปนี้ไปกันที่ ฟอส จิรัชพงศ์ศรีแสง จับมือเพื่อนรัก บุ๊คกษิดิ์เดชปลูกผล ชวนคนไทย มาสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันมะเร็งด้วยวัคซีน HPV ในงานรีบปิดสวิตช์มะเร็ง HPV พร้อมสาดโมเมนต์โชว์คู่สุดฟิน และส่งต่อความห่วงใยเรื่องสุขภาพถึงแฟน ๆ อย่างใกล้ชิด ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าเมกาบางนาค่ะ ทั้งนี้ประชาชนทั่วไปที่สนใจฉีดวัคซีน HPV ชนิด เก้า สายพันธุ์ สามารถเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลและคลินิกทั่วประเทศ โดยสามารถรับสิทธิ์รับวัคซีนฟรีได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร และสถานศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่า หรือติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีน HPV เพิ่มเติมได้ที่ เอช ดี มอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางทีมงานเนี่ยเลือกเรามาเป็นคู่แรกในการมาเป็นกระบอกเสียงให้มารณรงค์ให้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับเออรณรงค์กันมาฉีดวัคซีนนะครับผมก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญก็รู้สึกว่าเออถ้าเราได้แบบว่าป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเท่าที่ฟังดูในงานวิจัยเนี่ยมันลดความเสี่ยงได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็ช่วยเออป้องกันมะเร็งตั้งตั้งห้าชนิดดังนั้นก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดครับก็มาฉีดดีกว่า
ก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติครับเหมือนเราได้เป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งครับที่แบบว่าให้คนแบบเขาเรียกว่าอะไรตื่นตัว
อืม
เออตื่นตัวไหมตื่นตัวในการแบบว่าเออรู้ว่าจริง
อืมตระหนักรู้อืม
ๆ แล้วไวรัส HPV เนี่ยมันใกล้ตัวเรามากครับผมมันสามารถนำไปสู่มะเร็งแบบที่มัน
อืม
แบบฆ่าชีวิตคนคนไทยแบบอันดับสองเลยอะครับ
อืม
ในในในผู้หญิง จริงๆแล้วในผู้ชายก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ใช่ใช่ฝุ่นแหละถ้าเออถ้าของฟอสก็ฝุ่น
อืม ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าผมกับบุ๊กก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันเลยครับก็รู้สึกว่า
อืม
จะห่วงเรื่องของฝุ่นเพราะว่าเราพวกเราเนี่ยทำงาน
ใช่
outdoor กันค่อนข้างเยอะแต่ด้วยด้วยเนื้องานเนี่ยบางทีแบบเราใส่แมสไม่ได้แต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองโดยการแบบว่าอาจจะหาแบบมันเป็นเหมือน option ก็เออแบบเป็นที่พ่นจมูก ฟังก์ชันก็คือฉีดไปมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็น oil เป็นเจลแบบมาป้องกันอะไรอย่างเงี้ยพวกละอองฝุ่นแล้วก็ล้างจมูกนะครับแต่ว่าเราก็จะบอกตลอดเอ้ยใส่แมสได้ก็ใส่นะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนกันเรื่องฝุ่นอะไรเงี้ยใช่
บุ๊กก็ฝุ่นครับเอาจริงๆบุ๊กแบบช่วงเนี้ยบุ๊กแสบตาแล้วก็แบบเหมือนน้ำมูกมันไหลตลอดเวลาตลอดอะครับบุ๊กว่าทุกคนก็น่าจะเป็นบ้าแบบ
อืม
เออจริง ๆ อยากให้ไม่ใช่แค่ฟอสแหละทุกคนแหละใช่แบบว่าเออแบบออกออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็ใส่แมสใช่แล้วก็แบบว่า
ใส่แมส
อะไรเลี่ยงการวิ่งนอกนอกอาคารไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่า
การออกกับแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับรูปแบบ
ใช่เพราะว่านี่ ผมผมอะผมมันจะบอกฟอสตลอดบอกเฮ้ยฟอสโหวันนี้แม่งเราไปออกกองเนี้ย
อืม
ฝุ่นสองร้อยอีกแล้วว่าอะไรเงี้ยใช่ซึ่งซึ่งช่วงเนี้ยฝุ่นสองร้อยแบบ up ตลอดเลยอะครับ
อืม
ใช่ก็แบบเป็นห่วงเรื่องนี้มากมากที่สุด
ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับงานเอ่อวัคซีน HPV นะครับผมรณรงค์เลยนะครับอยากชวนเชิญทุกคนนะครับเออไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเออก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยฉีดหรือไม่เคยตรวจเนี่ยก็มาตรวจมาฉีดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับฉีดวัคซีนเข็มนึงเนี่ย สิบถึงสิบห้า ปีตามงานวิจัยเลยแล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งเนี่ยห้าชนิดเลยนะครับก็ลดความเสี่ยงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงฉีดก็ไม่ดีกว่าฉีดนะครับผมใช่ครับยังไงก็อยากจะฝากชวนทุกคนนะครับอ่าอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงนะครับอาจจะเป็น
ชายด้วย
ท่านพี่ผู้ชายที่เป็นแฟนด้วยนะเพราะว่า อย่างที่หมอคุณหมอบอกนะครับว่าเออผู้ชายเนี่ยก็เป็นพาหะในการนำโรคได้นะครับผมในการที่จะนำโรคไปติดผู้หญิงนะครับผมก็ยังไงก็อยากจะชวนทุกคนมาฉีดกันเยอะนะครับผมลงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปฉีดนะถ้าผมมีเวลาผมผมว่าผมยังไม่เคยฉีดเหมือนกันก็อยากฝากงานนี้ด้วยมีถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับยังไงก็มาเจอกันเยอะนะครับผม